ในปีพุทธศักราช 2558 นี้ นับเป็นปีมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะทรงเจริญพระชนมพรรษา 83 พรรษา ในวันพุธที่ 12 สิงหาคมนี้ สมาคมจักรยานสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมีพระเมตตาต่อสมาคมจักรยาน โดยพระราชทานถ้วยรางวัลควีนคัพเป็นถ้วยถาวรแก่สมาคมจักรยานตั้งแต่ปี 2535 เป็นต้นมา
ขอให้นักกีฬาผู้ฝึกสอนในแต่ละทีม แต่ละสังกัด ไปดำเนินการวางแผนในการแข่งขันในแต่ละประเภทให้ได้ดีและรอบคอบ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอเปิดการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานควีนคัพสนามที่ 1 ประจำปีพุทธศักราช 2558 ณ บัดนี้
ครับสัญญาณนกหวีดปล่อยไปแล้วครับนะเป็นการชิงเหรียญทองเหรียญแรกแล้วก็ประจำปี 2558 ครับของการแข่งขันจักรยานประเภทลู่เฉลิมพระเกียรติ 83 พรรษาถ้วยพระราชทานควีนคัพประจำปีนี้เริ่มแล้วครับ ด้วยรายการ Elimination Race ชายนกหวีดและสัญญาณเตือนเริ่มต้นการแข่งขันครับเรามาดูว่านักกีฬาคนแรกจากจำนวนทั้งหมด 14 คนใครจะถูกออกจากการแข่งขันหรือว่าได้พักผ่อนเป็นคนแรกครับ30 หมายเลข 30 ครับ 30 ออกจากการแข่งขัน